ลูกเป็ดขี้เหร่ บริเวณริมแม่น้ำในช่วงบ่ายฤดูร้อน มีแม่เป็ดรูปร่างอ้วนท้วมใกล้คลอดกำลังเดินหาที่สำหรับคลอดลูกเป็ดน้อย จนกระทั่งพบพงหญ้าใต้ต้นไม้ใหญ่ แม่เป็ดจึงตัดสินใจวางไข่ทั้งหมด5 ฟอง เมื่อวางไข่เสร็จเรียบร้อย จึงก้มมองดูไข่ทั้งหมด ทันใดนั้นเอง แม่เป็ดรู้สึกแปลกใจ เมื่อไข่ฟองหนึ่งแตกต่างจากไข่ฟองอื่นๆ
เอ๊ะ ทำไมไข่ฟองนี้ดูแปลกๆ ไม่เหมือนกับฟองอื่นๆเลย
แม่เป็ดเฝ้านับวันรอไข่ฟักตัว จนกระทั่งไข่ทั้ง5 ฟอง เริ่มทยอยฟักออกมา
กาบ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 
จนเหลือใบสุดท้ายออกมาหลังเพื่อนๆ หน้าตาของมันไม่เหมือนพี่น้องเลย เมื่อแม่เป็ดเห็นจึงผิดหวังและเสียใจ แต่ก็หวังว่าวันหนึ่งโตขึ้นมาจะเหมือนกับลูกตัวอื่นๆของมัน มันจึงถูกล้อจากพี่น้องของมันเสมอๆ
กาบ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 ทำไมต้องมีหน้าตาน่าเกลียดแบบเนี้ยหน้าตาไม่เหมือนพวกเราเลย
กาบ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 เจ้ารู้ตัวไหม เจ้าเป็นเป็ดที่น่าเกลียดที่สุดเลย เท่าที่เราเคยเห็นมาเลยนะ เราจะไม่เล่นกับเจ้าตัวประหลาดอย่างเธอหรอกกาบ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 
ลูกเป็ดทั้งสี่หัวเราะและเดินจากไป ทิ้งไว้แต่ลูกเป็ดขี้เหร่ที่เสียใจ มันเดินมุ่งหน้าไปที่สระน้ำก้มมองเงาสะท้อนของตัวเอง
ไม่มีใครรักฉันเลยไม่มีใครห่วงใยฉันเลยเพราะว่าฉันมันน่าเกลียดแบบเนี้ย
ลูกเป็ดขี้เหร่รู้สึกเสียใจจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่าลึกด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว ลูกเป็ดเดินผ่านบ้านของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็ดครอบครัวอื่น
กาบกาบกาบไม่เอาอ่ะตัวอะไรเนี่ยไม่เห็นเหมือนฉันเลย
มันเดินผ่านครอบครัวไก่
กระตัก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 โอ้ยโอ้ยตัวอะไรอะประหลาดจังอะไม่เหมือนพวกเราเลย
มันเดินผ่านเห็นหมา โอ้โอ้โอ้ไปไป จนมันเดินมาเจอบ้านของชาวนาที่เห็นมันเดินหลงมาตัวเดียว จึงสงสารและเลี้ยงดูและให้อาหาร จนลูกเป็ดค่อยๆเติบโตขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งที่มันโตแล้ว ชาวนาดีใจ ปล่อยมันออกไปเดินเล่นได้ ลูกเป็ดขี้เหร่ดีใจ มันรีบเดินไปที่สระน้ำอันใสสะอาด แล้วก็ต้องตื่นตะลึงเมื่อเห็นหงส์ขาวสวยงามอยู่ที่สระน้ำนั้น
โอ้ สวยจังเลยทำไมสวยอย่างนี้นะ
มันตกหลุมรักหงส์ขาวทันที
แต่ฉันขี้เหร่แบบเนี้ยคงไม่มีใครอยากคุยด้วยหรอก
เธอเป็นใครกันน่ะ ฉันน่ะไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย เธอช่างดูดีจริงๆ
ลูกเป็ดขี้เหร่ตกใจที่หงส์ขาวสวยงามมาพูดคุยกับเป็ดขี้เหร่อย่างมัน
ดูดี ดูดีเหรอ
ลูกเป็ดขี้เหร่รีบก้มมองตัวเองในน้ำทันใดนั้นมันก็ตกใจตัวเองที่เห็นตัวเองกลายเป็นหงส์รูปงามขนเงางามมากตอนนี้มันไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกต่อไปแล้วและมันรู้แล้วว่าบ้านของมันอยู่ที่ไหนมันมีความสุขมากและว่ายไปกับฝูงหงส์ขาวอย่างมีความสุขเพราะจริงๆแล้วมันคือหงส์ขาวนั่นเอง